ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารของสหรัฐ หลัง พี เจ Morgan Chase and Co เข้าซื้อกิจการ First Republic Bank ซึ่งกำลังประสบปัญหาสภาพคล่อง ขณะเดียวกันนักลงทุนกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนนี้ โดยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด จุด ลดลง สี่สิบหกจุดสี่หก จุด หรือลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด ลดลง หนึ่งจุดหก จุด หรือลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบสองจุดหก จุด ลดลง สิบสามจุดเก้าเก้า จุด หรือลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนต่างจับตามองการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในวันที่ สองถึงสาม พฤษภาคมนี้ โดยนักลงทุนให้น้ำหนัก แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าถึงห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และให้น้ำหนักเพียง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดห้าถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นักลงทุนยังรอดูข้อมูลตัวเลขจ้างงานนอกภาคเกษตรประจำเดือนเมษายนของสหรัฐในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย